สวัสดีครับวันนี้วันอังคารที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับนี่ครับผม วัวบรามันลูกผสมไทยๆนะครับมีเชื้อไทยนะครับ มาอีกแล้วครับของลุงดาวครับผม ชุดนี้ยี่สิบตัวนะครับ ยี่สิบตัวครับปาดเปรียวว่องไวครับ กินเก่งแน่นอนอายุดีแน่นอนครับผม สองหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับคือราคาที่ ลุงดาวเขาขายไปนะครับ โอ้โหมีชาโลเล่หนึ่งตัวนี่คุ้มแล้วครับ คุ้มแน่ครับชาโลเล่ตัวนี้ครับ นี่นะครับอยู่ในชุดเดียวกันนะครับ ส่วนใหญ่จะมีตัวโตมากกว่าตัวเล็กนะ ดูส่วนสูงแป๊บนึงครับ เมตรยี่สิบห้านะครับส่วนสูงเมตรยี่สิบห้าประมาณนี้นะครับ ดูนะครับอายุดีครับ เดี๋ยวจะไปยี่สิบตัวนะครับขอจะเอาตัวที่มีสะพายผูกไปก่อนนะครับ นี่ตัวนี้ก็มีเชื้อชาโลเล่นะครับ ไป ดูเอานะครับอายุดีทุกตัวครับ นี่ตัวนี้ก็ใหญ่ครับผม สองหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ เข้าไปลงขายที่เพชรบุรีนะครับเจนุชนะครับเจ้าประจำครับ วันนี้เขามาซื้อฝุ่นข้าวโพดนะครับ ก็เลยเอาวัวไปด้วยยี่สิบตัว ตัวนี้เมตรยี่สิบห้าครับ เดี๋ยวเขาจะคัดเอาตัวที่มีสะพายไปนะครับ ตัวนี้ลายเสือนี่หัวโล้นด้วยนะนี่ <laughs> เหมาะครับเหมาะ เหมาะเลยครับ นี่มีอยู่แล้วสองตัวนี่คว้าเลย นี่ครับ เอาหลุดได้ไง หลุดได้ไงอ่า ผมดูคว้าเส้นพิษขึ้นมาแล้วก็ นะครับจับขึ้นเอาขึ้นกี่ตัวก่อนลุงดาว เอาไปหกตัวก่อนนะครับ เอาไปไว้ล็อกหน้า เชือกมันยาวเหรอ ระวังระวัง โอ้เอาตัวเล่นี้เอา ตัวเล่นี้คุ้น เอา ใจเย็นนะใจเย็นนะ โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใหญ่และถูกปะ <laughs> เอาตัวโตไปก่อน ไปก่อนข้างหลังจะได้ใส่สบายสบาย ไป ไปแล้วสามครับ ใจเย็นลูกใจเย็นลูก นี่ครับ ย้ำราคานะครับ สองหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ ไปเพชรบุรีนะครับ ตัวนี้คุ้นตัวนี้คุ้น ตัวนี้คุ้น นี่ ไปสามแล้วตัวนี้เป็นตัวที่สี่ ตัวนี้เพชร ตัวนี้ตัวที่ห้า ตัวนั้นห้าแล้ว ตัวนี้อีกตัวนึงตัวหงนี่อีกตัวนึง ครับผม ไปครับ อ๋อใจเย็น ระวัง เท้ามันไว อ่าตัวสุดท้ายตัวที่หกไป ไปแต่งตัวให้ดีก่อน ขึ้นไปมัดข้างบนก่อนนะครับมัดล็อกหน้านะครับ ล็อกหน้ามีฝุ่นข้าวโพดนะครับก็เอาฝุ่นข้าวโพดไปด้วย ซื้อฝุ่นข้าวโพดไปด้วยครับ เออเดี๋ยวเพชรรอเดี๋ยว เพชรรอเดี๋ยว ปิดเล็กเพชรปิดเล็ก นี่ เอาขึ้นไปก็นอนเลยเนาะ พี่หมอพี่หมอขายของหน่อยแล้ว ลุกไหมลุง
หรือเปลี่ยนใหม่บ่เปลี่ยนตัวนั้นมา
เปลี่ยนไหมไม่ต้องเปลี่ยนแล้วมั้ง นอนไม่ทับกัน
ตัวนั้นดื้อหน่อยตัวนั้นเลยดื้อหน่อย ตัวนั้นดื้อหน่อย
ก็ขึ้นมาดีๆแล้วนอนเออนอนทำไมลูกเออก็ไม่ ผูกหน่อยมั้ง วิชาสลับมาทางนี้บ้างเออ จะมัดหรือจะปล่อยตัวเนี้ย ปล่อยไปเลยอ่าได้ครับผม อีกสิบสี่ตัวนะครับ ไปดูอีกสิบสี่ครับ ไปไปไป
สี่แสนสี่หมื่น
อ๋อไล่ไปทีเดียวครับ ชุดนี้ไปเพชรบุรีนะครับขาเก่าเจ้าประจำครับ เขาขึ้นมาซื้อฝุ่นข้าวโพดพอดีเลยก็แวะมาซื้อวัวเลย ออ ตัวนี้เล็กสุดนะครับที่เห็นนะครับเท่าที่เห็นตัวนี้เล็กสุด เล็กกว่าเพื่อน แต่มันมันก็มีตัวโตนะตัวโตช่วยกันได้ถัวกันไปนะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับข้างบนยังไม่เรียบร้อยนะครับ ไปแล้วผู้นำเอายัง ข้างบนยังไม่เรียบร้อยนะ นี่ครับ ดูครับ นี่ครับใหญ่โตครับตัวใหญ่มันก็ใหญ่นะครับมันก็กบกันอยู่เนาะ สวยๆนะครับอายุดีทุกตัวนะครับไม่ต้องกลัวมันไม่ต้องเป็นห่วงลุงดาวคัดมาเนี่ย อายุดีทุกตัวเลย มีเชื้อไทยเชื้อบรามันเชื้อชาโลเล่ครับ นำหน้าไปแล้วผู้นำนำไปแล้ว นี่ตัวนี้ ดูตัวแดงนี่ครับ ดูตัวแดงนี่ครับตัวแดงนี่ก็สวยนะครับ นี่จะเป็นเชื้ออะไรอ่ะ นี่กัดเหรอ นี่ครับ เดี๋ยวนะครับข้างบนยังไม่เรียบร้อยเลย เรื่องอายุไม่ต้องพูดถึงครับนี่แบบนี้ชอบขุนดีอ้วนเร็ว ออกเร็วครับกินทุกกินทุกอย่างแน่นอน กินแน่นอนนะครับรับประกันการกินนะครับโอ้โหยิงชาโลเล่ตัวนี้ นี่ตัวนี้ต้องตันแน่ๆแล้วดูดูตัวนี้อีกตัวครับนี่ ไป ไปดูไป หญ้าสวยน้ำใสลูกไป ไปแล้วนำหน้าไปแล้ว โอ้ตอนจะให้ไปจริงๆก็ไม่ไปเนาะ ไปลูกไปไป ไปลูกไป ไปตามกันไป ตามกันไปลูกไป โอ้ยหัวแค่นี้ไม่ขึ้นเหรอ ไปสิบสี่ตัวนะครับ เปิดตัวที่ เฮ้ย ไปสิงเข้ามาปิดท้าย ปิดตะข่ายสิน เรียบร้อยครับปิดตะข่ายเรียบร้อย เต็ม ยี่สิบตัว เรียบร้อยแล้วนะครับไปเพชรบุรีนะครับรถนี้ไปเพชรบุรี ยี่สิบตัวครับไปเพชรบุรีครับ ใหญ่ๆโตๆครับผม ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ เพชรบุรีเจนุชนะครับมาซื้อฝุ่นข้าวโพดนะครับ เลยมาเอาวัวด้วยครับผม ฝากติดตามไว้ด้วยครับผมตลาดนัดโคกระบือวังประจบตอนนี้ทุกวันนะครับทุกวัน วัวเข้ามาซื้อขายทุกวันครับแต่ถ้า จะมาให้ดูวัวเยอะจริงๆอ้าวพี่ไว้ไหนล่ะจะดูวัวเยอะจริงๆก็ต้องมาวันเสาร์นะครับแนะนำให้มาวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ซื้อเสาร์อาทิตย์วัวออกวันจันทร์นะครับฝากติดตามไว้ด้วยครับวันนี้ไว้เท่านี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ